สวัสดีครับ ผมมาทำไดอารี่เกี่ยวกับผม ใน อี พี ที่แปดครับ จากวันเสาร์ กลับไปแล้วก็ทำงานปกติครับ อ่า แล้วตอนนี้ทุกวันเสาร์ผมต้อง วิ่งกลางคืนด้วยทำโอตอนกลางคืนครับ ก็เลิกประมาณ สามทุ่มครับ ก็ดีหน่อยผมเลิกประมาณสามทุ่ม ก็กินโน่นกินนี่ครับ แล้วก็กว่าจะได้นอนก็เกือบประมาณ ตีสี่ครับ แต่วันอาทิตย์แฟนผมไปทำงานผมก็เลยนอน ก็นอนทั้งวันครับ ตื่นมาอีกที วันอาทิตย์ บ่ายสองหน่อยๆ เอ่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสามครับ หกเจ็ดครับ อ่า ตอนนี้ตื่นมาบ่ายสามโมงดูโน่นดูนี่ ก็ไม่ได้นอนครับ แล้วตอนนี้ไปรับแฟนมาประมาณสี่โมงครับ อืม เอาไปตลาดกัน ผมก็บอกว่า ทำไมไม่ซื้อปลานิลตัวละสี่สิบ อ่า เขาซื้อปลาทอดมาแบบประมาณสี่ชิ้นมั้งครับ สามสิบบาท เขาถามว่าทำไมไม่ซื้อปลานิลมา อยากกินจะกิน อ่า แล้วแต่ผมก็โมโหครับ เมื่อไม่ได้กินไม่ซื้ออะไรเลยครับ กินไข่ต้มครับ อ่า น้ำพริก เมื่อวะ เมื่อวานนี้ครับ โมโหก็ไม่ได้คุยกัน แล้วผมก็ผม ผมไม่พอใจอยู่แล้ว โอ้ แล้วก็มาทำงานปกติครับ ตอนเช้าก็ ไปวิ่งงาน ที่สลับ สลับของกัน ข้าวกับของครับ สลับกันผมก็เลยไป ไปร้านนั้นไปเอาข้าวคืน วาย อ่า ตอนนี้แฟนเขาโทรมา บอกว่าวันนี้ทำโอนะ โอเค ทำก็ทำไป แต่ไม่ได้ไปรับนะ นะ รถ รถน้ำมันไม่มีครับ เขาก็วางสายไป ไม่รู้เขาจะงอนอะไรหรือเปล่า จะทำยังไงได้ครับ รถน้ำมันไม่มี เติมน้ำไม่ได้เลยครับ อ่า วันนี้ก็ซื้อบะหมี่จับกัง เจ้า เจ้าเดิมนะครับ นี่ลอง ลองแบบธรรมดามั้ง สามสิบห้าบาท อิ่มครับ อิ่ม ถ้าสี่ห้าอิ่มยิ่งกว่านี้ครับ โอเคครับ ไปเจอพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ